Rotring 600 นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสีดำ แล้วก็ไส้ที่ผมเลือกมาวันนี้เป็น 0.7 มิลลิเมตรนะครับ 07 เจ้า 600 เนี่ยเขามีไส้ขนาด 05 ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ยังไงก็ ไปดูกันในลิงก์ได้ถ้าเกิดจะซื้อกันรู้สึกด้ามหนึ่งเป็นพันแล้วนะครับพันกว่าบาทแล้ว1,200เท่าไหร่ไม่รู้ แพงอยู่นะตัวนี้นะครับทำไมแพงมาดูกันนะครับ ตัวดินสอกดตัวนี้นะครับเป็นดินสอกดที่ออกแบบแล้วก็ผลิตนะครับจากแบรนด์เยอรมนีนะครับในประเทศเยอรมนี ซึ่งบางล็อตผลิตในญี่ปุ่นด้วยนะ แต่ตัวนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า Made in Germany หรือเปล่า เพราะกล่องผมซัดทิ้งไปแล้วนะครับ โยนทิ้งไปแล้วซัดทิ้งภาษาใต้นะครับ ซัดทิ้งซัดทิ้งนะครับ ตัวดินสอเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับจะเป็น วัสดุโลหะผสมพลาสติกอะไรพวกนี้แต่ตัวเนี้ยนะครับในซีรีส์ 600 ขึ้นไปเนี่ย 600 800 Rapid Pro หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะทำด้วยโลหะทั้งด้ามเลยนะครับ ส่วนหัว lead pipe หรือว่า lead guide มีความยาวออกมาประมาณ 4มิลลิเมตรนะครับทำให้ขีดเขียนในช่องแคบๆง่ายอย่างเช่น ผมจะขีดเส้น วงกลมแบบนี้นะครับ มันก็เข้าอย่างนี้ง่ายนะครับ ขีดเส้นอะไรมันก็ไม่บังมือด้วยนะเนี่ยมือไม่บังไม่ใช่ไม่บังมือนะครับ ก็ติดสำเนียงใต้หน่อยขออภัยด้วย นะครับ ส่วนหัวตรงนี้นะครับเป็นทรงผอมๆนะครับแล้วเป็นบ่าขึ้นมา ซึ่งเขาออกแบบมาให้ไม่ให้ผู้ใช้งานจับใกล้แบบนี้มาก ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าชอบจับดินสอใกล้ๆกับบริเวณปลาย นะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ grip จริงๆ จะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำมาเป็นลาย Diamond Knurling นะครับ เป็นลายบากแนวตารางทะแยงแบบนี้จับหนึบมือมากนะครับ แล้วก็ รู้สึกดี feeling ดีมาก control ดีมาก กลมๆ ตรงนี้นะครับสักๆ หน้าตาดูแบบทื่อๆ มากๆเลยนะครับสำหรับดินสอกดของแบรนด์นี้นะครับเขาจะมีติ๊กกี้แต่ว่าติ๊กกี้จะเป็นดินสอกดที่ดูสมัยใหม่หน่อยนะครับ แต่ดีไซน์เนี้ย นะเจ้าตัวเนี้ยเจ้า 600 500 300 Rapid Pro 800 อะไรพวกเนี้ยดีไซน์มันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะ เป็นโอ้โหหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่ผมเด็กผมจำความได้ก็เห็นป๊าป๊าผมก็ใช้ดินสอยี่ห้อนี้อยู่นะครับ Rotring Rotting ก็เรียกมันมาอย่างนั้นตลอด แต่จริงๆ ถ้าออกเสียงตามสำเนียง Deutschland หรือภาษาเยอรมันจริงๆ ก็คือ Rotring นะครับ Rot ก็คือ ROT Rot เนี่ยออกเสียงว่า Rot นะครับ แปลว่าสีแดงนะครับ red เท่ากับคำว่า red นะครับ ส่วน ring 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 ก็คือวงแหวน ก็คือแบรนด์เขาคือ red ring นะครับ เนี่ยวงแหวนแดงเป็น signature ของแบรนด์เขา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเจ้า 600 เนี่ยไม่ได้มีแค่สีดำนะครับ body เขาจะมีที่ผมเห็นมีแดงเขียวฟ้าน้ำเงิน สีขาวมุก สีเงินอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนจะมีดำอย่างเดียวแล้วออกมาเป็น body เงิน หลังๆ เริ่มมีสี limited เริ่มมีสีพิเศษออกมาแล้ว ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าด้าม 1,000 กว่าบาทมันแพงอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อสีมุกสีเงินอะไรอย่างเงี้ยสีแบบ แนวที่ผมชอบนะครับ ชมพูอะไรยังมีเลยนะ body ที่เป็น section หลักตรงนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งทำให้ พลิกดินสอง่ายนะครับ แล้วเวลาวางอยู่บนมือเนี่ยมันก็ไม่ค่อยหมุนนะครับ เวลาออกการใช้งานออกแรงหมุนอย่างเงี้ยก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วัสดุจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับ เป็นโลหะหมดเลยนะที่เห็นเนี่ยแน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลย มาชั่งน้ำหนักกันดู ว่าหนักเท่าไหร่นะครับผม นะสำหรับคนที่ชอบดินสอมีน้ำหนัก 600 นะครับ มีน้ำหนักแล้ว 500 นี่จะหนักแค่บริเวณส่วนหัวนิดหน่อย 22 กรัมนะครับ ก็ถือว่าหนักแล้วนะ เพราะว่าเจ้า 500 เนี่ยเขาเบา 500 มันหนักแค่ 13 กรัมเองนะครับ อ่ะ ส่วนผิวของวัสดุเนี่ยทำเป็นสักๆนะครับ คือก็ดูแบบ ดูพรีเมียมดีนะ จะเหมือนพลาสติกแต่ไม่ใช่นะ เป็นทองเหลืองหมดเลย มี mark 600 0.7 มม มี 0.5 เวอร์ชันให้ใช้ด้วยนะครับ และบริเวณคลิปก็เป็นคลิปสีดำด้านๆเหมือนกันนะครับ ด้านๆ มันๆ สักๆ ท้ายตรงนี้จะมี lead grade บอกนะครับ ก็จะสามารถหมุนได้เลย จะเป็น B จะเป็น HB ใช้ไส้ความเข้มเท่าไหร่ก็หมุนไปเลยนะครับ จะได้ไม่ลืม ผมชอบใช้ HB กับ 2B ก็หมุนไปที่ HB ไม่ลืมแหละนะครับ ง่ายๆเลยหนืดๆมี O-ring ช่วย ท้ายมียางลบซ่อนอยู่นะครับ จะใช้งานก็ดึงออกลบนะครับ มีรูสำหรับใส่ไส้แบบด่วนๆ ยางลบเป็นตัวบล็อกไม่ให้ไส้ไหลออกมานะครับ ซึ่งผมก็โหลดไว้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ใช้ยางลบปิดไว้เนี่ย สามารถจะยัดไส้อย่างนี้ได้เลยนะ โดยไม่ต้อง ถอดจุกนะ แต่ว่ามันก็จะไหลออกมานะครับ ก็ ระวังไว้นิดนึง แต่ใครไม่ซีเรียสก็ตามนั้น ส่วนยางลบเนี่ยถ้าใช้หมดเนี่ย เท่าที่ทราบรู้สึกว่าจะมี ขายแยกอันหนึ่ง17 บาท หรือว่า 20 บาทเลย แพงอยู่นะเนี่ยนะครับ การทำงานก็คือกดตรงตูดตรงนี้ ไส้ก็จะถูกดันออกมานะครับ ตามจังหวะกด 1 คลิกก็คือ 1 ขยับนะครับออกมานะครับ แล้วก็ service เวลาไส้ตันหัวแตกอะไรเงี้ยนะครับ ก็หมุน ปลอกออกมาแล้วเราจะเจอกับข้างในเนี่ย มันจะมาเป็น unit เดียวกันแบบนี้นะครับ เราจับตรงนี้แล้วหมุนอีกทีนึง เหมือนจะหมุนออกมาได้อีกนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ปลอกนี้เป็นทองเหลืองทำสีดำนะครับ ไม่รู้เขาใช้สีอุตสาหกรรมอะไร เขาไม่ได้บอก กลไกเป็นหลอดพลาสติกนะครับ แล้วมีตัวหนีบไส้ แล้วก็ท่อด้านในเป็นสเตนเลสนะครับ กลไกจุกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลอก body ก็เป็นทองเหลืองเหมือนกัน ส่วนตรงนี้เป็นสเตนเลสล็อกไว้ เพราะว่าทองเหลืองถ้าเกิดบดเบียดกันนานๆมันจะหักนะครับ นี่ก็มีน้ำหนักอยู่ เดี๋ยวลองชั่งแต่ตัวปลอกเคสด้านนอกนะครับ ไม่รวมข้างในหรือว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่ เฉพาะปลอกนะครับ แล้วก็ตูด 13 กรัมเลยนะ หนักกว่า 500 ตั้ง 500 เนี่ย ซีรีส์ 500 เนี่ย มันทั้งตัวเลยนะครับ 13 กรัมแล้ว อันนี้เฉพาะหัวก็ 5 กรัมแล้วนะครับ ถือว่า นี่เกือบจะเท่าไอ้ตัว body เลยนี่นะครับ ปิดแบบนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ป้องกันไม่ให้เป็นเกลียวมันล้มแล้วก็มันพังนะ เป็นสเตนเลส แต่ว่าข้างในทั้งหมดเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับ ไม่รู้ทำไมเขาไม่ทำ เวอร์ชั่นที่เป็นทองเหลืองทั้งตัววะ แบบ brass แบบไม่ทำสีอะไรเลยอ่ะ ผมแบบเฝ้ารอเลยนะ ถ้าเกิดมีแบบ ทองเหลืองล้วนทั้งตัวแม่งซื้อเลยนะเนี่ย ไม่ทำสีนะครับ บางคนใช้ไปเนี่ย ผิวสีพวกนี้มันก็จะแหกนะครับ ถลอกร่อน กระเทาะออกมาซึ่งเป็นปกตินะ ถ้าใช้ไปนานๆ แต่ผมยังใช้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็มีใช้งานอยู่บ้าง เพียงแต่ว่ายังไม่ได้นานโหดขนาดนั้นนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็จะเป็นดินสอกดที่ราคาสูงแล้วแหละนะ น่าจะประมาณ พันกว่าบาทแล้วนะครับ น่าจะประมาณนั้น ก็ ชอบก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขันกลับเข้าไปก่อน แล้วค่อยเอากลไกนี้กลับ ขันกลับเข้าไปนะครับ มี body สีอื่นให้เลือกด้วยนะ แต่ผมเลือกสีดำมา เดี๋ยวสีเงินสีขาวมุกอะไรเดี๋ยวค่อยมาซื้อนะครับ และเทียบกันกับ 500 นะครับ เป็นโลหะแค่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นพลาสติกเรซิน แล้วก็ 300 เป็นพลาสติกทั้งด้ามเลยนะ แต่ตัวนี้มันเป็น 300 ที่ใช้ Crush Pencil นะครับ ใช้ไส้ 2 มิลนะครับ 500 นี่ไม่รู้มี 0.7 เดาว่ามี 0.5 เดี๋ยวมั้ง หรือว่า 0.7 ไม่รู้ แต่ว่า 600 เนี่ยมี 0.7 ด้วยแล้ว 0.5 ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้านะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.